ขอต้อนรับคณะกรรมการ กำกับติดตาม และประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเด่นศาลา ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยหก คน ส่วนใหญ่มาจากหลากหลายชนเผ่า มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษารวม สิบแปด ท่าน จากสภาพบริบทของโรงเรียน ที่มีนักเรียนมาจากหลากหลายชนเผ่า มีความแตกต่างกันทางด้านวัฒนธรรมของชุมชน ดังนั้นในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน จึงมุ่งเน้นในการเสริมสร้างทักษะจำเป็นพื้นฐานให้กับผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยได้ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามนโยบายและจุดเน้น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เชียงรายเขตสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ด้านการศึกษาระดับปฐมวัย ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ให้เด็กสามารถอ่านสัญลักษณ์และสามารถจับคู่ เปรียบเทียบความแตกต่างและจำแนก จัดกลุ่มสิ่งต่างๆได้ตามวัยของเด็กๆ ด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทางโรงเรียนได้กำหนดเป้าหมายให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้นกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา ทั้งผลการทดสอบความสามารถในการอ่าน Reading Test หรือ อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และผลการประเมินคุณภาพการเรียนระดับชาติ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยได้กำหนดให้ทุกรายการมีผลการประเมินสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา ไม่น้อยกว่าร้อยละสามขึ้นไป ด้านการอ่านออกเขียนได้ และการอ่านคล่องเขียนคล่อง ทางโรงเรียนได้กำหนดให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคน จะต้องอ่านออกเขียนได้ เข้าใจความหมายของคำพื้นฐานดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ไม่น้อยกว่า หกร้อย คำ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ไม่น้อยกว่า แปดร้อย คำ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อย คำ ส่วนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก ได้กำหนดให้นักเรียนสามารถอ่านและเขียนได้คล่องแคล่วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการอ่านข้อความประโยค บทความ บทร้อยกรอง รู้และเข้าใจความหมายที่อ่าน ตลอดถึงมีมารยาทในการอ่าน การเขียนที่ดีและถูกต้อง ด้านการคิดเลขเป็น และคิดเลขคล่อง ได้กำหนดให้ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีทักษะพื้นฐานในการบวก ลบ คูณ หาร และการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ได้ตามหลักสูตรในแต่ละระดับชั้น ส่วนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ให้มีทักษะการบวก ลบ คูณ หาร ตามหลักสูตร และมีความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ได้คล่องแคล่วขึ้น ด้านการพัฒนาคุณธรรมขั้นพื้นฐาน ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้มีโอกาสในการพัฒนาตนเอง ด้านคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ มีจิตสำนึกของความเป็นคนไทย มีความรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยในตนเอง รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น มีจิตอาสา ดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และปรับตัวเองเพื่ออยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ด้านการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ จัดให้มีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ให้มีทักษะความรู้ความสามารถในการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยกำหนดให้ ระดับปฐมวัย สามารถสื่อสารด้วยการฟังการพูดได้อย่างน้อย ยี่สิบ ประโยค ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สามารถสื่อสารด้วยการฟังและการพูดได้อย่างน้อย ห้าสิบ ประโยค ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สามารถสื่อสารด้วยการฟังและการพูดได้อย่างน้อย แปดสิบ ประโยค ด้านดนตรี กีฬา และอาชีพ ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมให้เด็กระดับปฐมวัย มีทักษะพื้นฐานอย่างง่าย ในการเล่นกีฬา เล่นดนตรี ฝึกทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม เพื่อให้มีพัฒนาการทางด้านอารมณ์ สังคม และสติปัญญา ในระดับประถมศึกษา ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ ฝึกทักษะด้านการเล่นกีฬา ดนตรี และฝึกทักษะด้านอาชีพ จากแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาของท้องถิ่น โดยกำหนดให้นักเรียนหนึ่งคน ให้มีความสามารถด้านดนตรี กีฬา และอาชีพอย่างต่อเนื่อง หนึ่งหรือสองด้าน การรายงานผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารในรอบ หก เดือน ตอนที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน การกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้ดำเนินการกำหนดนโยบายในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยยึดการบริหารแบบมีส่วนร่วม ตั้งแต่การกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย แผนกลยุทธ์ และแผนปฏิบัติการประจำปี จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพ นำผลการประเมินมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ ได้ดำเนินการให้มีการพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้คณะครูจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มอบหมายให้มีคณะกรรมการนิเทศ กำกับ ติดตาม และส่งเสริมให้มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย กำหนดให้มีการวัดประเมินผลที่เหมาะสมและชัดเจน ด้านการบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา ได้บริหารจัดการด้านงบประมาณ ตามกรอบภารกิจของสถานศึกษา เพื่อการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ให้คุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุด มอบหมายภาระงานตามบทบาทและหน้าที่ ตามความถนัด เพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมาย ตลอดถึงส่งเสริมให้ครูและบุคลากร ได้มีการอบรม สัมมนา พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ต่างๆ ให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้เด็กได้เกิดพัฒนาการทางด้านอารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีทักษะชีวิตที่ดี ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ได้วางแผนและพัฒนาตนเอง โดยการเข้าร่วมประชุมสัมมนา อบรม และการศึกษาดูงาน ทั้งยังส่งเสริมสนับสนุน ให้ครูและบุคลากร ได้เข้ารับการพัฒนาวิชาชีพตนเองอย่างต่อเนื่อง งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย นอกจากได้ปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาท การเป็นผู้บริหารโรงเรียน ยังได้รับความไว้วางใจ ให้ทำหน้าที่อื่น ๆ ทั้งบทบาทหน้าที่ของศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา สมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครู สหพันธ์ครูเชียงราย สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงราย ตลอดจนถึงการได้รับมอบหมายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ให้ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา และคณะกรรมการในด้านต่างๆ ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติราชการ ในตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียน ได้ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ยึดถือตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ จรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพครู รัก และศรัทธาในวิชาชีพ อุทิศตน อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับองค์กรและชุมชนมาโดยตลอด ดังคติประจำใจที่ยึดถือมาตลอดระยะเวลาของการรับราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม และทำในสิ่งที่ดีที่สุด